Community เขาจะพูดถึงวิกฤตของโลกวิกฤตครอบครัววิกฤตสังคมวิกฤตประเทศ <laughs> ซึ่งมีท่านดร.ศุภวุฒิสายเชื้อ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ไทย ที่ เปิดประเด็นห้องเรียนอาเซียนขึ้นที่ Community ก็ได้เข้าร่วมกับท่าน ฟังดูแล้ว <laughs> ในโลกหรือประเทศไทยเข้าสู่วิกฤต เหมือน 40 อีกหรือเปล่าประมาณนั้น ครับวันนี้เราจะมา ต้นเหตุของปัญหาของเศรษฐกิจของสังคม ก็คือครอบครัว ถ้าครอบครัวไม่แข็งแรง ครอบครัวไม่มั่นคงครอบครัวไม่อบอุ่นครอบครัว มีปัญหาก็คือสังคมประเทศก็มีปัญหาแต่ว่าเป็นฐานรากสำคัญเลยนะทีเดียว